มีคนมากมายมีแผน มีไอเดีย มีความฝัน แต่มีน้อยคนที่จะเริ่มต้นจริงๆ Mark Twain เป็นนักเขียนที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งของอเมริกา ไม่ได้มีเครื่องมือที่ทันสมัย ไม่ได้มีเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เขาเริ่มและเขาไม่หยุด เขาเคยกล่าวไว้ว่า The secret of getting ahead is getting started ก็คือเคล็ดลับของการก้าวไปข้างหน้าคือการเริ่มต้น เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดถึงเก่งที่สุด แต่มันคือสิ่งที่คุณเริ่มทำให้เร็วที่สุด ลองถามตัวเองนะครับ มีอะไรที่คุณคิดมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มทำ คุณรออะไรโอกาส เวลา หรือความมั่นใจที่ยังไม่มีวันมาถึงจำไว้นะครับ การรอไม่ได้ทำให้คุณพร้อม แต่การเริ่มทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราควรเรียนรู้จาก Mark Twain ก็คือ อย่าให้แผนการดีๆ ต้องตายไปจากหัวคุณ ปลุกมันขึ้นมาด้วยการลงมือทำเหมือนชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากคำธรรมดา แต่เขียนมาซ้ำๆจนกลายเป็นวรรณกรรมคลาสสิกที่โลกไม่เคยลืม ทั้งหมดนี้ครับไม่ใช่เพราะเราคิดได้สิ่งที่ดีที่สุด
บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา